ดันบ่ไหวบางหันรถตู้คันบักใหญ่ก็มา
แม่นบ่
เออ
เป็นรถตู้เลยเหรอ
มดเธอ เออตู้คันบักใหญ่เลยบักเบิ่มเลย
เอาถ้าเขาเห็นคลิปนี้บอกเขาว่าไงขอโทษ
กลับมาค่ะ
เอาไม่ได้
เพื่อนเราก็ไปว่างหันในเกง
เอาเหรอ
มาจากโคราช FC มาจากโคราช บอกให้กลับมาเลยอ่ะ เพราะว่า
บอกยังไงอะให้ไลฟ์สดเหรอ
เอ้าเขาบอกว่า อันนี้ไล่บ่นี่
เออเดี๋ยวอันนี้ลงคลิปจะลงให้ แม่ต้องบอกก่อนว่า ตอนนี้มันเที่ยง 45
เที่ยงแล้วว่าสิบ่เปิดไปหาหมอมาที่นี่ อัน FC มาเยอะไง
เป็นอะไรไปหาหมอบอกก่อน
เก็บทอง เก็บทองบ่รู้ว่าผิดอาหารเป็นพิษหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอาหมอวินิจฉัยว่าอะไร
ไม่ได้แขกก็ว่าไม่มันไม่มีอะไรอ่ะ
ตอนนี้หายหรือยัง
บอกเป็นต้องนองอยู่
ต้องน้องแต่ว่าเปิดได้นะทุกคน
เปิดได้เพราะว่าแรงกดดันของ FC เยอะ
อ่ะ FC ที่กลับไปเมื่อกี้รถตู้จากโคราช
เพิ่นก็มาแล้ว รถตู้มาจากโคราชนะคะ
ไม่ใช่เขาไปกินที่อื่นแล้วเหรอตอนนี้
เออกินที่อื่นก็
เขาหิวไงเขามา
เออแมนอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพิ่นว่าสิมาใหม่อยู่
โอเคไม่เอาน้องออก
เอ้าบักลาแม่
เขาจะเปิดร้าน แล้วแม่ก็ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าไง
บ่ได้แจ้งเพราะว่ามันฉุกเฉิน มันเป็นแบบกระทันหันน่ะ เดี๋ยวนี้ก็ยังเจ็บอยู่
เออเออ
มดเธอจะเอาอะไรอ่ะ
เปิดละ
อันตามอีหยังเหรอคะ
เออเออตำระเบิด
ตำระเบิด
ตำระเบิดมีอยู่ มี
มันใส่อย่างไรเหรอหมดกินกุ้งบ่ได้
มันใส่สุยางจ้ะ
ก็ใส่กุ้งว่ากินกุ้งบ่ได้
เออเนี่ยย้อนกุ้งนี่แหละเป็นพิษอยู่นี่
กินกุ้งบ่ได้เนี่ย
เออแมนคือการหมด เธอไปทำอะไรอยู่ที่ไหนเนี่ย
มันเปิดรีสอร์ทอยู่เนี่ย
โอ้ย
ฮะ
มันเปิดรีสอร์ทอยู่กุดก็หน่อยนี่เดีย
ตกใจ
เอาของเธอที่เนี่ย
แมน
กลัวมันของที่ไหนไม่ได้เป็นของ
ตรงไหน
รีสอร์ทใหญ่ๆนี่ไง
วังนิพานเด้รีสอร์ทหมดเด้ล่ะ
ว้าอีหลีทั้งหมดว่ามันของผู้อื่น
อ๋อตรงเนี้ยนะ
เอาของหมดเด้ล่ะ
เอาได้ผัวฝรั่ง
เออของหมดเด้ล่ะ
ที่ทำรีสอร์ท
ยังไม่รู้จะว่าเธอ
ตอนแรกว่าทำเป็นคาเฟ่ใช่ไหม
แม่นแม่นค่ะปิดแต่ว่าปิดไปแล้ว
รีสอร์ทเขาชนะเลิศอุ้ยสิไปพักยังมืออยู่
ได้ค่ะ
เพื่อ
พักพี่บ่
เอาบังพี่กันเหรอ
เอา
อ๋อ นี่ อ๋อ เพิ่ง
ลูกน้องแม่นะเนี่ย
เก่งอ่ะไปเก่งเก่งอ่ะว่าจะไปคาเฟ่แต่ว่ามันปิดเนาะเขาเปิดแต่รีสอร์ท
ใช่ใช่ค่ะปิดไม่ได้เปิดโซนคาเฟ่แต่เปิดโซนรีสอร์ทค่ะ
หมด คิดว่าของคนอื่นไม่คิดว่าของเธอนะ
สวยมากเลยนะ
เออเขา
ขอบคุณค่ะ
ธรรมชาติ
เลิศ ปิดจักรลานบุญนะจักรลาน
โอ้หลายอยู่ค่ะ
หลายล้าน
10
หลาย
อยู่
ล้าน
อยู่ค่ะหลายอยู่
เขาทำใหญ่นะ
หลายคนเอ้ยใหญ่
ค่ะ
ข้างในมันเป็นสวนเป็นอะไรเลย
ดูดีพร้อม
ค่ะ
เอาไปได้ของ
ไม่ไงลูกค้าถามเยอะมากว่ามาที่เจ้าจะไปคาเฟ่ตรงไหนอะไรยังไง
เออเดี๋ยวสิบอกไปของทั้งหมดว่าไป
อ๋อ โอ้ยแต่ว่าบ่ได้ขายอันบ่ได้ขาย
เขาไม่ได้ขายโซนคาเฟ่เขาเปิดแต่
ขายคาเฟ่แต่เปิดแต่รีสอร์ทขายแต่ห้องพัก
เปิดค้างคืน
อ้าวมึงดู
ขายแต่ห้องพักยังวะ
ยังบ่หูจะว่าเป็นของเธอเนี่ยว่าเป็นของผู้อื่นไหม อันนี้ของพี่สาวเธอเลย
แมน
สไลเดอร์น่ะของพี่สาว
แมนแมนอันนั้นของเอื้อย อันนั้นของเอื้อยคนโต
เธอคือเก่งกว่าเขา
เก่งจังไหน
สางง่ายกว่าเขาเนาะ
บัวลาเห็นหน่อยๆนึงมีหาห้องนึงเดีย
คือว่าจ้างพี่ไปเป็นอันกุ๊กแน่
โอ้ย อยู่นี่กะเอาเงินไหวแล้วอยู่เนี่ย
ลูกน้องเก่าแม่นะเนี่ย
เอ
ตะกี้
อ
แมน
มาติน
นี่นี่นี่
แมนเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นเด็กเสิร์ฟ
เป็นแดนเซอร์จนได้เป็นเจ้าของรีสอร์ทเนาะ
แดนเซอร์นะเนี่ย จะว่าจำมันบ่ได้อ่ะ
อ
บัดืมัน
ม
มาทวงวานเป็นแดนเซอร์
ทั้งที่อยู่ใกล้กันเองนะ
ค่ะ
เออ
ตะกี้เขาเป็นเด็กน้อยกับโปโลไงขี่ไข้คอประท่านที่ออก
เออ
แย่ว่าบ่หลอด
ตะกี้ดำๆผู้ให้ผมสั้นๆ
เออ
ยายจะเฮ็ดน้ำยาบ่คุณนายแล้วอยากขนมเส้น
เดี๋ยวดีเด้
ใครอ่ะ
นี่ไงแกถาม
มดไอเอาส้มตำละค่ะ
เจ้
เนี่ยเอาส้มตำละค่ะเห็นหมอสนิทก็เลยว่าเอามันมีบ่
แล้วข้าง
มีแต่มันก็มี
ยายข้างหมอไว้แล้ว
เออก็สิ
ว่าแม่นยายก็ไปธุระคือกัน
ก็เบิ่งเฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่ายายน่ะเรามาเตรียมงานแต่เช้าอยู่บัดนี้ก็เลยเจ็บท้องบัดนี้ก็เลยว่าสิปิดร้าน
อืม อ๋อ
บัดนี้ FC เพิ่นมาหลาย
อ๋อ
ก็เลยว่าเออเปิดก็เปิดสนอกขายได้ซั่นไปเขา
อืม
อย่าโตนเพิ่นอย่าโตนนะ
ตามให้เขาก่อน
มันต่ำยามใดก็ได้ดอกเขาไม่มีธุระอะไรเลยนะ
เอาเผื่อเขาหิวไง
หิวก็สร้างมัน
มีอยู่มีอยู่
หิวก็สั่งเอามีอยู่นะเห็นไหมเขาบอก
มีอยู่มีอยู่ค่ะ
หิวก็สร้างมัน
เอื่อยถ่ายอยู่กันเลยว่าอ้าว อันตามเฮียก่อนที่ว่าใส่อย่างก็คือพักหลายๆมาค่ะ
เออตำป่าตำม่วน
ตำป่า
โอเคค่ะเดี๋ยวทำให้ ป้า ลูกน้องเก้าแม่บ่รู้จักได้นี่
โอ้ยยังว่าไป
คำมันบ่เว้านี่บ่รู้จักเลยบัดนี้เขาเป็นคุณนายไงแล้ว
จาน โอ้คุณนายอย่างคือเก่าล่ะ
กับคุณนายแล้วเบิ่งอันรีสอร์ทเขาบักใหญ่เนาะ
อืม
โอ้ยคนคือเก่าก็คือเก่าล่ะ
เออกับผู้เก่าอยู่แต่ว่ารีสอร์ทมันเป็นผู้ใหม่ เลิกเอ้า หมดกับบ่รู้จักว่าของเธอเนี่ย
ยังว่า
บ่รู้อีหลีอ่ะ เขาก็รู้มื้อนี้แหละเป็นมื้อแรก
แม่นบอก
อีหลี ค่ะ
บ่ได้คิดว่าสิไปญี่ปุ่นหรอกแต่ว่าพอดีซื้อที่อยู่หันก็เลยได้ไปอยู่หัน
แต่ว่าก็เลิศได้ล่ะ
โอ้ยมัน
เลิศเลิศเขาทำใหญ่มากเลยนี่
ถ้าเกิดว่าในเชิงธุรกิจนะมดว่าไปทำในเมืองดีกว่า ก็เลิศอยู่
ก็เลิศแล้วเนาะ
กับพ่อได้ อยู่ค่ะแต่ว่ากับบ่ทันบ่ได้บูมคือจังในเมืองหรอกล่ะ
ก็เลิศไปนั่นล่ะ สิร้องไปยามจากมืออยู่
หลายชั่วโมงก็มีนะคะ
ก็สิชั่วโมงอีก เนี่ยพอแล้วข้างก๋วยเตี๋ยวไว้ตั้งเช้านี่
เขาดังไฟบ่
ก็คือใส่ฟืนก็ขายได้เลยก๋วยเตี๋ยวอะ
อืมกับพื้นใจขายเป็น
นี่ก็เลยโทรมาบอกแล้วอยู่โรงพยาบาลเลยโทรมาบอกว่าปิดร้านเด้อขายบ่ไหวดอกเลยวาจั่งซี้ แล้วก็เลยปิดแม่หมายก็มาเฮ็ดน้ำยาไว้ครึ่งๆนึง
วันนั้นเห็นไปรีวิวร้านพี่เจใช่ไหมคะ
ใช
เห็นในเพจอยู่ห่นูไปกดไลค์อยู่เนาะ
<laughs> ร้านอัน ร้านประจำตอนกลางคืน
ใช่ค่ะ
<laughs>
เจเจ
มดเธอเอาตำป่าอย่างเดียวเนาะ
ตำอะไรคะตำเอียงก่อนค่ะใส่น้ำกันหมดเลยค่ะตำหมดว่าใส่กุ้ง
เออ เออจ้ะ
มันกินกุ้งมาได้ ป้านหมด
เดี๋ยวนี้ก็ยังจำโค้งหน้าเธอแต่ตอนเป็นเด็กน้อยบ่ได้ดิ
ใช่ปะ
บัดนี้ก็เลย
อันนี้หมดกับศัลยกรรมอยู่
มา
มันเฮ็ดจมูก
ว่าเออเคยเป็นแดนเซอร์ ที่แล้ว
แมนหมดกับ
ก็ฮู้จักว่าหมดอยู่บ้านซ้ำมันน้อย ก็เลยว่าผมว่าเอ้ยแม่นอีหลีอ่ะเพราะว่าหน้าตาเป็นคนใหม่ไง
ตอนแรกคิดว่าบ่เปิดร้านเลย
ก็บ่เปิดนั่นล่ะมื้อเนี่ย
เปลี่ยนไปหลายเด้เนาะ
เปลี่ยนแบบใด
เปลี่ยนไปหลายอยู่ตั้งแต่สมัยตะกี้มมากิน
ก็เปลี่ยนน่ะเนาะ
<laughs> หมายถึงว่าสมัยเป็นเด็กหน่อยเนาะมากินเปลี่ยนหลายอยู่เนาะ
ตะกี้กับก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ10 บาทเนาะ
แต่เดี๋ยวตะกี้ว่าป้าตะกี้ได้บักหลายเนาะ ตามบักง่ายหมดแล้ว
ตอนนี้เขาเป็นนักธุรกิจ
เดี๋ยวนี้ก็ซ้ำบางอย่างเด้
อืม
เบิ่งรีสอร์ทเขาบักใหญ่เห็นบ่ที่เขาขี่ผ่านมาน่ะเก่ง เอาว่ามันบ่แม่นของเธอนะโมดว่าแม่นของผู้อื่นอีก
เอาบ่
ลูกน้องแดนเซอร์เก่าแม่ไง
อืม
เดี๋ยวนี้เขาเป็นคุณนายแล้ว ได้ผัวฝรั่ง
แล้วแม่เป็นอะไร
เอาแม่ก็เป็นชาวนานี่
แม่ก็เป็นดาราในหมู่บ้านไง
นี่
<laughs>
แกกับบ้านจะเข้ากันเด้อมีอะไรช่วย
เออ เออ เพราะท่านมีซอยต่ำอันนี้ให้หมดก่อน
เออต่ำมันนั่นสักกันจังว่ากัน
ก็ใจหนึ่งใจสองนะว่าสิเปิดว่าสิบ่เปิดแต่ว่า
เอาเก็บ
ถ้าสิบ่เปิดก็บ่เปิดก็พักผ่อนซะ
พักผ่อนใน FC ก็มาบักหลาย
เด้
ประเดิมหมดประเดิมนี่บ่ได้เซาตีนเซามือได้เนี่ย
เออก็อยากเศร้าอยู่ เปิดแล้วเปิดแล้ว ขายได้ทำอะไรก็มีอันนั้นก็ขายนั่นแหละพี่
ขายเท่าที่เราไหว
เดี๋ยวนี้เป็นติ้งนิ่งอยู่ได้นี่เพราะว่า
ติ่ง
มันเป็นเหมือนอะไรห้อยอยู่อย่างเงี้ยเก่ง
ไส้ติ่งเหรอ
บ่แม่นบ่แม่น
แล้วหมอเขาบอกว่าอะไรอ่ะไปหาหมอมาแล้ว
เขาก็ว่าบ่ได้เป็นหยังอะตรวจหมดแล้วบ่ได้เป็นหยังแต่ว่าแม่คิดว่าแม่กินสุกี้มื้อวานนี้
เอา
กุ้งกับหมึก
เออ
เพราะว่ามันผิดแม่อยู่แล้ว กุ้งกับหมึกแต่มันน่ะอร่อย
เออ แต่เก่งกินไม่เห็นเป็นไรเลย
มันแล้วแต่คนภูมิต้านทานมันไม่เหมือนกันแม่น่ะเป็นคนแพ้ง่ายไงเก่ง แม่แพ้ กว่าของมันก็เยอะนะไม่ใช่หมายแล้วมาจัดไป
อืม
โอ้ยนางหมดว่ามันของผู้ใดว่าอยู่ป้า เพิ่งจะรู้วันนี้วันแรกนะคะเนี่ยโมด ว่าของเธอเจ้าของรีสอร์ทใหญ่ ลูกน้องแม่นี่จะคนเลิศๆเพราะว่าเขาเอียน เอียงก็หือ จำซื้อเขาไม่ได้ เขากลับไปได้ดีเบิร์ดเขาได้ไปเป็น ซุ้มมันจะลวกสุกไหม
ไอ้ ไอ้ตุ้ยกับ
เอออีปุ้ยอีปุ้ย
เขากับต่างคนต่างไปใส่ชีวิตเนาะ
เอออีปุ้ยเขาก็เลิศได้ล่ะ ปุ้ยเขาก็เลิศเขาแบบสายความงามนั่นน่ะเนาะ อีปุ้ยสายความงาม มดกับสายฝรั่ง บ่อ้วนดอกอย่ามาเว้าบ่อ้วนมันใส่ เอาอย่างว่าว่าอ้วน ตำอะไรได้กัน เอาเผ็ดไหมมด
เผ็ดมากค่ะ
เอาเผ็ดนะคะ ที่เป็นอาหารเป็นพิษละเก่ง
อืม
แม่ซ้อมมือแล้วอาหารเป็นพิษแต่อย่างอื่นมันไม่มีอ่ะ
ให้ยามาอยู่ใช่ไหม
ยาเยอะแยะ กินยาตลอดบัตตะบักกะละหัก ว่านี่ บ้านนี่พวกหมอก็มาเอาหลายเนาะ ก็มีอะไรพร้อม ขายอันนั้น พอตั้งใจว่าสิพักผ่อนแล้วเบิ่ง แต่ก็ คนก็ไปกับมาแม่ทั้งเรียนโตนเพิ่นแม่กิน มื้อเช้านี้แม่เก็บทองจะว่าแม่น อันเฮียแตกเฮียแตก แล้วนี่มีคนพักหลายบ่หมด
ก็เรื่อยๆค่ะ
ก็เรื่อยๆเนาะงานอันนั้นมันเป็นงานเรื่อยๆเนาะ
มาเรื่อยๆ
จ้า เธอใส่ผักกระถินไหมเนี่ย
ใช่เบิร์ดรถค่ะ
จ้าแต่ว่า
ยกเว้นกุ้ง
ยกเว้นกุ้งเนาะ
จ้า
สาวหมดตะกี้ก็เป็นแบบนี้เพราะอันผักกระถินเนี่ยอยู่ในนี่มันเป็นแบบยังคิดว่าไม่ได้เปิดร้านไงก็กล่องบัวหยั่วอยู่นี่
อืมอืม
ขายหลายอย่างก็
ก็ขายอาหารนี่แหละ ตะกี้ของช้ำเราก็เลยเลิกของช้ำออก เก็บออกก่อน คิดว่าจะไม่ได้ขายไงก็เลยกล่องนี้ FC มาจากโคราชเพิ่งจะตูน ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอะไร อันแม่ใส่อีหยังไปนี่
เดี๋ยวผักกระถินไงหาผักกระถินเมื่อกี้นี้
เก็บทองแบบกระทันหันจริงเอ้ย เก็บจะบ้าน อยากตายออก หืม
เสียงตามเป็นกระแส
เสียงครก
โอ้ยเด่นออกแล้วเด่นนี่อีกเนาะ
ใส่ถุงนะคะ
หืม
ใส่ถุงนะคะ
เออก็ใส่น่ะ โอ้ยเรียกตัว FC ว่าไงเมื่อกี้เพิ่นมาแต่ว่ารถตู้ ไปวิทย์ไปบ้างหัน ไปแล้วเธอก็มาแล้วก็มดก็มานี่ ไปตนเพิ่นมาแต่โคราชแม่ หมดค่ะ ถ้าเธอบอกว่า จำมดได้บ่นี่จำไม่ได้นะคะ จำไม่ได้อีหลี ถ้าเธอบ่ใส่คำว่าจำมดได้บ่
ใส่ถุงนะคะ
ถ้าใส่คำนี้คือว่าเลิศมาก เอ๊ะก็ได้ทบทวนว่า มดใส เออเคยเป็นแดนเซอร์เขาเอ้ยสนุก ยังไม่เฮ็ดเลยเพราะอีหยังมันสิไปหาหมอเขาก็มา แม่หมายแล้วเฮ็ดไปครึ่งๆนึงเดี๋ยวสิทางต่ออยู่
แล้วก็
มื้อนี้ฮอดว่าสิบ่ได้ขายซ้ำ ทางเปิดเดี๋ยวนี้
ยังไม่เสร็จเหรอ
บ่แล้วแม่หมายแล้วเฮ็ดไปครึ่งเดียวนึงแล้วต่ำแต่ปะทุอีหยังไว้ซื้อ
อ๋อ
บัดนี้บ่ได้บอกว่าปิดร้านแล้วก็เลยปิดไป50เป็น60
อันนี้
60เป็น70บาทกระทำงานเอามาหลายๆเกมหมด
ต้องทอนค่ะ100 บาท
เอามาแล้วก็จะ
ติ๊บติ๊บ
อีหลีบ่หมด ป้าขอบคุณค่ะได้ใส่เงินฝรั่ง
ใช้เงินฝรั่ง
ได้ใส่เงินฝรั่งขอบคุณเหมือนกันนะคะ
แล้วเวลามาอุดหนุนใหม่
จ้ามาใหม่หูจักไปอยู่นี่แล้ว แต่ว่าใกล้สิปิดร้านแล้วเด้อ
จะบิน
ปิดไปทุลาเนาะ